สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะทุกคน เทศกาลแห่งความชื่นชมยินดีได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ คลิปนี้ถ่ายเมื่อค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมค่ะ เรามาเฉลิมฉลองเพื่อระลึกถึงการประสูติมาของพระเยซูเจ้าค่ะ มีกิจกรรมทั้งการแสดง แลกของขวัญ และแจกของขวัญค่ะ จะมีกิจกรรมไปเรื่อยๆจนถึงเที่ยงคืน แล้วก็เข้าโบสถ์เพื่อสวดภาวนาแสดงความชื่นชมยินดีค่ะ วันนี้ทุกคนสวยเป็นพิเศษเลยนะคะ ส่วนพิมพ์ทำหน้าที่บนเวทีค่ะ ถึงจะไม่ใช่ครั้งแรกแต่ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าห่างหายจากเทศกาลแบบนี้มานานหลายปีแล้วนะคะ ตอนนี้ไปรับชมการแสดงกันก่อนเลยค่ะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่พิมพ์นำมาให้ทุกคนรับชมกันค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาของการแลกของขวัญ มีทั้งผ้าห่ม ตุ๊กตา และของใช้ในบ้านหลากหลายเลยค่ะ ส่วนแม่ท่านนี้ร้องเพลงอาขาดั้งเดิมค่ะ มีใครฟังออกกันไหมคะ พิมพ์เป็นอาขาแท้ๆยังฟังไม่ออกเลยค่ะทุกคนวันนี้มีข้าวต้มและขนมจีนน้ำเงี้ยวมาบริการจากผู้ใจบุญค่ะ ดึกๆมาเด็กๆก็เริ่มง่วงกันแล้วนะคะ อากาศที่หนาวเย็นยังสู้ความอบอุ่นในงานไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว เราจะเข้าโบสถ์เพื่อสวดภาวนาและร้องเพลงหน้าถ้ำ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าพระเยซูเจ้าได้บังเกิดมาบนโลกใบนี้แล้วค่ะ ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ